นี่อะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ดูดีๆ
ในรถไฟ โอเค เราอะมีคลิปหลอนหลอนผวาผวาอีกแล้วนะ มาดูกันมันคืออะไร อะไรอะ
นี่อะไรอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็ลมเฮ้ย เฮ้ย เหมือนเป็นหน้าคนเลยอะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
ฉันก็สังเกตตั้งนานเลยนะเพิ่งจะเห็นเมื่อกี้นะโอ้ใช่จริงๆด้วยอ่ะน่ากลัวมากนี่อะไรอ่ะ
อะไรอะ เฮ้ยมันจะเข้ามาในบ้านแบบนี้เลยเหรอ
นี่ตอนกลางคืนด้วยนะเนี่ย
น่ากลัว ดูสิผมยาวด้วยอ่ะเหมือนผีเด็กอ่ะทุกคน
ตื่นขึ้นมาแล้วเจอแบบนี้นิด <laughs> ขวัญหายเลยนะเธอ
หมา น้องหมาน่ารัก กำลังดูอะไร แต่เขาบอกว่าหมาน่ะ เขาจะเห็นอะไรเฮ้ยเห่าแล้วเห่าอะไรอ่ะ
นั่น แล้ว เฮ้ย
เขาได้กลิ่นเหรอ
เธอสังเกตดูดีๆนะเอา
อะไรอ่ะ ฉันว่าต้องมีวิญญาณอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่
เพราะหมามันจะเห็นอะไรแบบที่เราอ่ะเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เธอดูดีๆนะ
เฮ้ย
วิญญาณ
เฮ้ย
ติดมากับเสื้อผ้าอย่างเงี้ยหรอ
หรือว่ามันห่วงเสื้อผ้าเขาเหรอ
เป็นไปได้
เขาบอกว่าถ้าเราซื้อเสื้อผ้ามือสองอ่ะอาจจะเป็นของคนตายก็ได้
ใช่เฮ้ยน่ากลัว
เฮ้ยถ้าเราเจอแบบนี้ล่ะเฮ้ย มันคืออะไร
นั่น มาแล้วมาแล้ว
เขาเจออะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ต้องวิ่งให้ทัน เห็นอะเมื่อกี้เห็นแวบๆดำๆดำๆอะนี่อะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เธอเห็นหรือเปล่า
นั่นมันวิญญาณชัดๆเลยอ่ะ
ใช่ ตัวใหญ่สูงด้วยนะ
ดูดิสิ แล้วแบบเหมือนกับ
เปรตหรือเปล่าเธอ
ไส้พุงมันออกมาเลยอ่ะ
อุ้ย
อาจจะเป็นผีที่แบบว่าโดนฆ่าแล้ววิญญาณมันเฮี้ยนไง
เฮ้ย
กลับมาทวง
นั่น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 เธอดู
อะไรอ่ะ
ดูที่เด็กนะเธอ
เอา แล้วเด็กทำอะไรอ่ะ
เขาจ้องใครอยู่ เฮ้ย
เอา
เด็กหายเหรอ
แล้วอยู่ดีๆแบบเหมือนมีคนดึงอ่ะแบบ ปุ่มเนี้ย โรงพยาบาลอีกแล้ว
นี่โรงพยาบาล
อ่ะ เฮ้ย
นู่นเห็นคนเดินไหมเมื่อกี้
เหมือนเด็กอ่ะ
มาแล้วมาแล้วนั่น หนีกันละหนีกันละ
เฮ้ยสังเกตดูดีๆมาอีกรอบนึงข้างหลังนั่นน่ะเห็นไหมโอ้ my god
เฮ้ ย นี่
อันนี้ดึกๆนะคะจับได้จากกล้องวงจรปิดอ่ะ
ที่ลูกศร
ดูที่ลูกศร เห็นหรือยัง เห็นไหม
มาแล้วมาแล้ว
เห็นใช่ไหม เฮ้ย ดูดิ ดำๆอ่ะ
เฮ้ย
มันจะดิ้นหรือเปล่า เนี่ยน่ะเริ่มละ
ดิ้นดิ้นดิ้น
เหมือนมีคนมาแอบดูอ่ะ
ใช่ เฮ้ยน่ากลัว
เฮ้ยขนลุกอ่ะ ได้ หายใจไม่ออกอ่ะดูดิ
นั่น เฮ้ย
เฮ้ย หมาเห่าอ่ะ ขนลุก
เฮ้ย
เฮ้ย
นอนยังไม่กล้าปิดไฟละ อุ้ย
ถ้าใครมีกล้องวงจรอ่ะลองดูนะปิดไฟแล้วเฮ้ย
จริงเหรออุ้ยฉันไม่กล้า ดูนะมาอีกแล้ว
เอาหมาอีกแล้วน้องหมาเจออะไร
เจออะไร
ตุ๊ตู
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนมีคนมาแอบดูอ่ะผู้หญิงอ่ะ เฮ้ยหรือว่าเจ้าของหมา
ฉันว่าไม่ใช่อ่ะ
มันอาฆาตขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยน่ากลัว
นู่นนู่นนู่นลูกศรลูกศรลูกศร
อันนี้ในห้างเหรอ หรือว่าที่ไหนอ่ะ
เหมือนบันไดเลื่อนหรือเปล่าเธอ
ใช่
ในโรงพยาบาลหรือเปล่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขึ้น ขึ้น
เธอเหมือนเขา
แล้วใครอ่ะ
แล้วดึกดึกดื่นดื่นอย่างเงี้ยแล้วใครมา ไปแล้วไปแล้วตามแล้วตามแล้ว
อะไรอ่ะ จะเจอไหมอ่ะ
หรือเขา เฮ้ย
เฮ้ย ตามไปแล้วไม่มีใครอ่ะแต่แล้วผู้หญิงเมื่อกี้อ่ะ
ไม่มี เป็นใคร
เอ้า อันนี้ฮอลเวย์
เนี่ย
เอ้ย เหมือนกำแพงอ่ะแล้วใครอ่ะ
อันนี้คนกำลังเดินเข้าไป เฮ้ย ที่ลูกศรดูดีๆ
เฮ้ย ไหนรถไฟ
แล้วสองคนเมื่อกี้เขาไม่เห็นเหรอ
เฮ้ย ผีรถไฟ ดูดิ
เฮ้ย
กลัวมันจะต้องเป็นวิญญาณที่แบบว่าตายแล้วก็อยู่บนรถไฟเห่รออันนี้อะไรอ่ะ
ใช เนี่ย ลูกศรข้างหลังข้างหลัง เอ้ยมือใคร มื
เฮ้ย
อปริศนาดูนะเหมือนเงาคนอะมือ
เหมือนคนตกน้ำแล้วแบบขอความช่วยเหลือ
เฮ้ย
แต่มันดำอ่ะ
เสียวหลังอะเฮ้ย
จะเป็นหมีเหรอไม่น่าจะอยู่ในน้ำอ่ะจระเข้เฮ้ย
ไม่น่าใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ
ดูอีกทีนึง
เฮ้ยตายแล้วขนลุกขนลุกเฮ้ย หายใจไม่ออก
มาแล้ว ในป่าด้วยนะ
อะไรอ่ะ
เอา ลูกศร ชี้ตรง
คืออะไร อันนี้ไม่เห็นอ่ะใครเห็นบอกด้วย
ไม่ทันเห็นอ่ะ
กลางคืนอีกแล้วเธอ
เนี่ย รถ เฮ้ยเงาดำเมื่อกี้ มันโผล่ขึ้นมาข้างหลังรถอ่ะเธอทันเห็นไหม
ไม่อ่ะ
นี่กล้องวงจรปิดใช่ไหม
เอ้า
มาแล้วมาแล้ว
ใคร
เอา
อะไรอ่ะ
รถเข็นเด็ก
เฮ้ยแต่
แต่ไม่มีคน
ไม่มีคนขับแต่เหมือนกับหมุนเฮ้ยแล้ว
เฮ้ย หมุนซ้ายหมุนขวาด้วยนะ
เฮ้ยขนลุก
เฮ้ย
ไอ้ไฟตรงรถสีแดงอะนึกว่าเด็กนั่งอยู่ตรงนั้นนะฉันกลัว
ป้า นี่มาแล้ว
เฮ้ยมา อะไรอ่ะ
ฉันว่า
เกิดอะไรขึ้น
ตุ๊กตาแน่ๆเลยเธอ
ดูที่ตุ๊กตาเฮ้ยตุ๊กตาหันหน้า เฮ้ย ตุ๊กตาอยู่ดีๆมันจะหันได้ยังไงอ่ะ
ใช่ นั่น
เขาก็เรียกแม่
เรียกแม่แล้วเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าตุ๊กตา
ฉันว่าวิญญาณสิงในตุ๊กตาแน่ๆเลยอ่ะ
มันหมุน เหมือนแอนนาเบลอ่ะใช่
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยใครลากเขาอ่ะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
เธอดูเธอดูเหมือนมีคน
เหมือนมีคนดึงอ่ะ
ใช่ใช่
ดูอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนดูสิ เฮ้ย
โห ขาลอยขึ้นไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเสียวเสียว
มีคนลากแต่เราไม่รู้ว่าใครลากเราเนี่ยเอ้ย